สวัสดีครับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับ เครื่องมินิคูเปอร์เช่นเดิมครับวันนี้พามาใส่สายพานหน้าเครื่องครับมินิคูเปอร์ตัวนี้ครับ เครื่อง N18 ครับ N18 นี่ครับตัวนี้มันจะถอดไม่ได้นะงัดยังไงมันก็บ่ออกนะครับนี่ แน่นมากครับมันจะติดตรงนี้มันจะสามารถ ใส่สายพานไม่ได้นะครับ อ่ะช่างน้อง นี่ฮะ ตัวปลดมันอยู่ตรงนี้นะครับต้องดึงออกมาก่อน นี่เอาน้องดึงเอาอีกด้วย ดึงนี่เอาไปก่อน เนี่ยเห็นไหมครับ โยกได้แล้วครับนี่อย่าไปงัดนะครับ วิธีถอดมันเป็นแบบนี้นะครับอย่าไปงัดกันนะครับ นี่ เราให้ช่างหนอมใส่สายพานก่อนครับ นี่เอาออกมาฝั่งนี้ก็ได้ ก็ง่ายๆครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากสายพาน แค่ใส่ให้เป็น นี่ตัวนี้มันจะมีตัวดึงนะครับอย่าไปงัดกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวงัดให้ตรง งัดยัง โอเคงัดเรียบร้อยลูกกลิ้งตัวนี้จะติดอยู่กับสายพานนะครับแล้วก็จะมาที่มูเล่ปั๊มน้ำและก็จะมีตัวนี้เป็นสลักล็อกของสายพานตัวนี้นะครับ แล้วก็หย่อนมูเล่ครับ นี่ฮะ เป็นอันเสร็จครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวมันจะกลับคืนของมันเองนี่ แล้วก็ล็อก ปัด เดี๋ยวมันก็จะดึงเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเขย่าเขย่าแล้วมันจะดึงเข้าไปเรื่อยๆเองอัตโนมัติครับผม ชุดนี้ ก็เอามาให้ดู กันครับผม สายพานหน้าเครื่องมินิคูเปอร์นะครับวิธีเปลี่ยน เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้บางคนชอบไปงัดกันครับเห็นแตกมาหลายรายแล้วนะครับนี่ตัวนี้ ชอบแตก มันจะมูเล่มันจะต่อสะพานต่อมาตัวนี้ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง เอาไปทำกันเองได้ครับที่บ้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ